สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักครับวันนี้ก็ พบกันนะครับใน บทจดหมายนักบุญเปาโลถึงชาวเอเฟซัส ในหัวข้อเรื่อง ชัยชนะ และก็ ความยิ่งใหญ่ของพระเยซูเจ้าของพระคริสต์เจ้านะครับในบทที่1ข้อ15ถึง ข้อที่23นะครับนี่ก็เป็นหัวข้อที่ เปาโลได้เขียนจดหมายถึงชาวเอเฟซัสนะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆจดหมายของเปาโลถึงชาวเอเฟซัสเนี่ยจะเป็นจดหมายที่ออกไปให้กำลังใจออกไป แล้วก็พยายามจะส่งเสริมให้เขาได้เจริญชีวิตที่เข้มข้นขึ้นความจริงแล้วชาวเอเฟซัสก็ถือว่าไม่ได้มีการประพฤติผิดอะไรมากมายเหมือนกับเมืองอื่นที่ท่านสอนนะครับแต่ก็มี สิ่งที่ท่านได้ไปดูแลได้เอาใจใส่ชาวเอเฟซัสเหมือนกันนะครับก็บอกว่าท่านไป2ครั้งใช่ไหม แวะเมืองเอเฟซัสในการเดินทางของท่านครั้งที่2และครั้งที่3นะครับในเนื้อหาสาระก็มีเขียนไว้อย่างนี้นะครับก็บอกว่าเมื่อข้าพเจ้า รู้ถึงความเชื่อของท่านทั้งหลายในองค์พระเยซูพระผู้เป็นเจ้าและรู้ถึงความรักที่ท่านมีต่อบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ทุกคนแล้วข้าพเจ้าจึงขอบพระคุณพระเจ้าเพื่อท่าน และระลึกถึงท่านทั้งหลายในคำอธิษฐานภาวนาอยู่เสมอ ขอพระเจ้าแห่งพระเยซูคริสต์เจ้า พระผู้เป็นเจ้าของเราพระบิดาผู้ทรงพระสิริรุ่งโรจน์ประทานพระพรแห่งปรีชาญาณและการเปิดเผยให้แก่ท่านเดชะพระจิตเจ้า เพื่อท่านจะได้รู้ซึ้งถึงพระองค์ดียิ่งขึ้น ขอพระองค์โปรดให้ตาแห่งใจ ของท่านนั้นสว่างขึ้นเพื่อจะรู้ว่าพระองค์ทรงเรียกท่านให้มีความหวัง ประการใดและความรุ่งเรืองที่บรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ จะได้รับเป็นมรดกนั้นบริบูรณ์เพียงใด อีกทั้งรู้ด้วยว่าพระอานุภาพยิ่งใหญ่ของพระองค์ต่อเราผู้มีความเชื่อนั้นล้ำเลิศเพียงใด พระอานุภาพและพระกำลังนี้ พระองค์ทรงแสดงในองค์พระคริสต์เจ้า เมื่อทรงบันดาลให้พระคริสต์เจ้าทรงกลับคืนพระชนชีพจากบรรดาผู้ตาย และให้ประทับเบื้องขวาของพระองค์ในสวรรค์ เหนือเทพนิกรเจ้าเทพนิกรอำนาจ เทพนิกรฤทธิ์เทพนิกรนายและเหนือนามทั้งปวง ที่อาจเรียกขานได้ทั้งในภพนี้และในภพหน้า พระเจ้าทรงวางทุกสิ่งไว้ใต้พระบาทของพระคริสต์เจ้า และทรงแต่งตั้งพระคริสตเจ้าไว้เหนือสรรพสิ่งให้ทรงเป็นศีรษะของพระศาสนจักร ซึ่งเป็นพระวรากายของพระองค์เป็นความบริบูรณ์ของพระผู้ทรงอยู่ในทุกสิ่งและทรงกระทำให้ทุกสิ่งนั้นบริบูรณ์นะครับก็เป็นบท ตัวบทที่เปาโลก็เขียนถึงชาว เอเฟซัสและก็บอกว่านะครับเนี่ย ถ้าเราสังเกตดูตั้งใจฟังดีๆก็จะเห็นว่าเปาโลพยายามที่จะ ให้กำลังใจพยายามที่จะ เป็นกำลังใจให้พวกเขาเข้มแข็งต่อไปเจริญชีวิตอย่างดีต่อไปและพูดง่ายๆว่าเปาโลก็รู้สึกจะชมชาวเอเฟซัสด้วยซ้ำไป ถึงเรื่องความเชื่อที่เขามีต่อพระเยซูเจ้า ที่พวกเขานับถือที่ เปาโลได้บอกกับพวกเขาให้รู้จักพระเยซูเจ้านั้นดูเหมือนว่าชาวเอเฟซัสนั้นจะมีความเชื่อและมีความมั่นใจนะมีความศรัทธาในพระเยซูเจ้าเป็นพิเศษนะครับก็มากกว่าเมื่ออื่นก็ว่าได้นะครับก็เป็นอย่างนั้น และแม้ว่าเปาโลไม่อยู่แล้วแม้ว่าเปาโลไปที่อื่นแล้วเขาก็ยังคงยึดมั่นยังคงมั่นคงในความเชื่อนั้น ก็ต่างจากเมืองอื่นเหมือนกันที่พอดี เปาโลผ่านไปพวกนี้ก็ลืมหลงลืมแล้วก็ ไม่ได้ตั้งใจ อย่าง ดีเท่าที่ควรนะครับแต่อันนั้นก็เขียนจดหมายมาเตือนมาติมา ให้เขาได้แก้ไขปรับปรุงชีวิตแต่ว่าที่นี้เป็นเอเฟซัสเนี่ยก็เป็นอะไรที่เป็นคำชมเชยเป็นคำให้กำลังใจใช่ไหม แล้วท่านก็บอกบรรดาชาวเอเฟซัสบอกว่าเมื่อพระบิดา ทรงแสดง องค์ในพระคริสตเจ้า พระองค์ได้โปรดให้พระคริสตเจ้านั้น เสด็จมาในโลกนี้นั้นพระคริสตเจ้าก็เป็นผู้ที่ ยิ่งใหญ่เป็นผู้ที่ ทรงฤทธิ์ทุกประการเหมือนกันนะครับแต่ว่ามารับสภาพเป็นมนุษย์ดังที่เราทราบแล้ว แล้วก็ ในเวลาเดียวกันพระองค์ ก็ ยกพระคริสตเจ้ายกพระเยซูเจ้าทรงสกัดพื้นชีพนั้น เสด็จขึ้นสวรรค์ประทับเบื้องขวาของ พระองค์เป็น อยู่เหนือบรรดาเทพนิกรทั้งหลายใช่ไหมแล้วก็ เป็นผู้ที่จะทรงฤทธิ์ทุกประการความจริงแล้วพระองค์ พระเยซูกลับไปหาพระบิดาเนี่ยมันจึงไปเป็นหนึ่งเดียวกับพระบิดาไอ้คำว่าประทับเบื้องขวาเบื้องอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เป็นคำพูดตามภาษามนุษย์แต่จริงแล้วก็คือพระองค์กับพระบิดานั้นเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วมันก็มีความยิ่งใหญ่เท่าเทียมเสมอกันอยู่แล้วดังที่เราทราบนะครับ เมื่อพระองค์เสด็จกลับเป็นขึ้นมาแล้วก็เสด็จขึ้นสวรรค์นั้นพระองค์ก็ไปเป็นหนึ่งเดียวพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระบิดาแล้วก็ดังนี้เองพระองค์พระเยซูเจ้านั้นจึงยิ่งใหญ่เหนือสิ่งต่างๆเหนือเทวดาเหนือนิกรใดนิกรอำนาจอะไรต่างๆเหล่านั้นนะครับและในเวลาเดียวกันก็ พระองค์ก็บอกว่า ให้ พระองค์นั้นนะครับอยู่ เหนือทุกสิ่งทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็อยู่ใต้พระบาทของพระองค์หมายความว่าก็เป็น ผู้ที่จะอยู่ในความดูแลมีพระเยซูเจ้ามีพระองค์เป็นผู้ปกป้องคุ้มครองและก็ดูแลนะครับ และ แน่นอนที่สุดพระเยซูเจ้านั้นก็เป็นศีรษะของพระศาสนจักรในโลกนี้ความเป็นพระศาสนจักรในโลกนี้พระเยซูเจ้าก็เป็นศีรษะก็เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของพระศาสนจักรก็มีพระเยซูเจ้าจึงมีศาสนจักรนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เปาโลก็บอกอธิบายให้ชาวเอเฟซัสได้เข้าใจและก็ได้ยึดถือต่อไปนะครับ ในเวลาเดียวกันพี่น้องสำหรับพวกเราก็หันมาดูชีวิตของพวกเราในสมัยนี้นะพวกเราซึ่งก็แน่นอนเป็นส่วนหนึ่งในพระศาสนาจักรนะเราก็ได้รับการเรียกการเลือกจากพระเป็นเจ้าเหมือนกันพระเยซูก็มาปลดปล่อยมาไถ่บาปมากอบกู้เราเหมือนกันเพราะฉะนั้น เราก็ต้องพิจารณาทุกวันเราก็ต้องตื่นขึ้นมาว่าพิจารณาว่าแล้วยังเนี่ยตัวเราแต่ละคนเนี่ยซึ่งเป็นศิษย์ของพระเยซูในพระคริสตชนเรายังคง มีความมั่นคง เหมือนกับชาว เอเฟซัสตรงนี้ไหมเรายังเชื่อในพระเจ้ายังปฏิบัติประพฤติตนอย่างดีไหม สำหรับเราแล้วเนี่ยพระเยซูเจ้านั้นก็มีความสำคัญนะครับสำคัญมากดังที่เราทราบแล้ว มีความหมาย สำหรับเรามากน้อยเพียงใดไหมตื่นเช้าแต่ละวันที่ตื่นขึ้นมาเนี่ยนะเราก็ภาวนาใช่ไหมขอพระเจ้าขอความช่วยเหลือจากพระองค์และเราอย่าลืมที่จะคิดถึงความสำคัญของพระเยซูเจ้าที่พระองค์ทรง อยู่แล้วก็ทรงดูแลทรงปกครองเราด้วยทรงเป็น ศีรษะของ พระกายคือพระศาสนจักรนะเป็นผู้ที่นำพระศาสนจักรเนี่ยเราต้องคิดถึงพระองค์ในประเด็นนี้และเราก็พิจารณาตัวเราเองว่าและเราได้ทำหน้าที่ของเราอย่างไรบ้างเราเคยมีประสบการณ์ กับพระเยซูเจ้าไหม เมื่อมีประสบการณ์กับพระเยซูเจ้าได้สัมผัสกับพระองค์จริงๆบ้างไหมเนี่ยแน่นอนที่สุดแต่คงไม่ใช่พระองค์คงไม่ได้ประจักษ์มาหาเราแบบหน้าต่อหน้าแต่ว่า ในพระวาจาในประสบการณ์ชีวิตที่เราได้มีความเชื่อเลื่อมใสศรัทธาในพระเจ้าเนี่ยแล้วเรามีประสบการณ์กับพระเยซูเจ้ามากน้อยแค่ไหนไหมทุกอย่างที่เกิดกับชีวิตของเราเราได้คิดถึงไหมว่านี่คือพระประสงค์นี่คือน้ำพระทัยของพระผู้เป็นเจ้านะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องตรงนี้เป็นสิ่งที่เราควรคิดควรพิจารณานะครับดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง ในเวลาเดียวกันนะครับพระวาจาของพระองค์ก็ตามแบบอย่างที่พระองค์กระทำก็ตามนะสิ่งที่พระองค์กระทำนั้นน่ะมันเกิดคุณค่ากับชีวิตเรามากน้อยแค่ไหนบ้างไหม แล้วจริงๆแล้วเนี่ย เราบอกว่าเราเป็นคริสตชนเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยเราได้ประพฤติได้ปฏิบัติตนมันเหมาะสมไหมอะไรต่างๆนะครับเหล่านี้เป็นสิ่งที่จะติดเตือนใจเรานะครับอย่าลืมนะครับว่า วันนี้เปาโลจดหมายถึงชาวเอเฟซัสและก็บอกให้เขาทราบถึงความ ยิ่งใหญ่ของพระเยซูเจ้า ถึงชัยชนะของพระเป็นเจ้าที่พระองค์ชนะความตายชนะบาปชนะ ความไม่ดีต่างๆและก็ ทำให้เรานั้นกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งใน ชีวิตของพระสถานชีวิตของการที่จะมุ่งสู่การเป็นหนึ่งเดียวกับ พระเป็นเจ้าเมื่อวันนั้นวันที่เราต้องจากโลกนี้ไปนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง ก็วันนี้เราตั้งใจนะครับวันนี้เราตั้งใจเราจะทำอะไรเราจะพบปะใครก็ขอให้เป็นวันที่เราพบปะกับทุกๆคน พูดคุยและทำสิ่งต่างๆด้วยความรักด้วยความเข้าใจและแน่นอนที่สุดด้วยการทรงนำของพระเยซูเจ้าพระจิตเจ้าและขอพระองค์นั้นเป็นผู้นำเราเสมอนะครับในทุกกิจการต่างๆคำพูดที่เราจะพูดกับผู้คนที่เราจะพบในวันนี้กิจการที่เราจะทำกับเขาหรืออะไรก็ตามที่เราจะต้องเจริญชีวิตในวันนี้ขอให้เป็นสิ่งที่ดีและเป็นสิ่งที่ มีพระเยซูเจ้าอยู่เสมอในทุกๆสิ่งที่เราจะกระทำนะครับก็ขอทุกพี่น้องทุกท่านนะครับได้ เจริญชีวิตวันนี้ในวันนี้ ด้วยความสุขด้วยความชื่นชมยินดีนะครับเพราะว่าเราได้รับพระพรรับพระสถานจากพระเป็นเจ้าแล้วโดยผ่านทางองค์พระเยซูเจ้าโดยผ่านทางพระจิตเจ้านะครับอันนี้ก็ขอพี่น้อง ได้รับพระพรโดยทั่วหน้ากันและก็มีความสุขกับการเจริญชีวิตในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ